หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะสตาร์ดังทั้ง 3 คนภายในทีมของเรา ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปากกหลังกัปตันทีมของเราเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีม และทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หลังจากพวกเขาทั้ง 3 คนต่างก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง 6 เดือนนั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางสโมสรของเราเองก็มีความพยายามในการเดินหน้าการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขามาโดยตลอดแม้ว่าณตอนนี้มันจะยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นทางการก็ตามที อย่างไรก็ตามล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการนำเสนออัตราต่อรองจากบ่อนนับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษว่าใครกันที่มีโอกาสจะอยู่กับทีมของเราต่อไปมากที่สุดและใครที่มีโอกาสจะย้ายทีมออกไปกันบ้าง ไล่มาตั้งแต่ในลายของทางฟานไดค์กันก่อนเลยเมื่อเขาคือนักเตะที่ทางเอ็กโคได้ชี้เลยว่ามีโอกาสที่จะอยู่กับทีมของเราต่อไปมากที่สุดแล้วในบรรดานักเตะทั้ง 3 คนดังกล่าวข้างต้นเมื่อบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษก็มีการเปิดอัตราต่อรองที่เขาจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปอยู่ที่แทง10จ่ายเพียงแค่1ไม่รวมทุนซึ่งหมายความว่าเขาน่าจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปแบบนอนมาเลย ก่อนจะเป็นทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่มีโอกาสคว้าตัวเขาเพียงแค่แทง1จ่ายถึง12ไม่รวมทุนขณะที่สโมสรใดก็ตามจากประเทศซาอุดิอาระเบียก็มีโอกาสน้อยนิดเพียงแค่แทง1จ่าย14ไม่รวมทุน คนถัดมาก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีโอกาสอยู่กับทีมของเราตามมาเป็นอันดับที่2เมื่อบ่อนนับพนันอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษก็มีการเปิดอัตราต่อรองมาอยู่ที่แทง11จ่าย8ไม่รวมทุนส่วนโอกาสที่เขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใดก็ตามในประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นอยู่ที่แทง8จ่าย11ไม่รวมทุน ตามมาด้วยเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่อัตราต่อรองแทง1จ่าย9ไม่รวมทุนก่อนจะเป็นทางเรอัลมาดริดที่แทง1จ่ายถึง18ไม่รวมทุน คนสุดท้ายที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเราไปมากที่สุดก็คือตัวของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เพราะเขาเองเป็นนักเตะเพียงแค่คนเดียวใน3คนนี้ที่ถูกเปิดอัตราต่อรองออกมาว่าโอกาสจะย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นนั้นมากกว่าโอกาสที่เขาจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราด้วยซ้ำโดยเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่อัตราต่อรองแทง7จ่ายเพียงแค่2ไม่รวมทุนหรือหมายความว่าบอลเองก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบไม่น่าจะผิดพลาดอีกแล้ว ส่วนโอกาสที่เจ้าตัวจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไปนั้นอยู่ที่เพียงแค่แทง2จ่ายถึง5ไม่รวมทุน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดานักเตะดาวรุ่งภายในอะคาเดมี่ของเรากันบ้าง มาในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมจะปล่อยตัว2นักเตะออกจากทีมของเราไปในรูปแบบสัญญายืมตัวเพื่อให้พวกเขาได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรอื่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ คนแรกก็คือในรายของทางไกเด้กอร์ดอนปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ในการแข่งขันครึ่งแรกของฤดูกาลแต่จากการที่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอจึงทำให้ทีมของเรามีการเรียกตัวเขากลับมาก่อนกำหนดและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการควานหาสโมสรใหม่ให้เขาให้เจ้าตัวได้ออกไปยืมตัวอีกครั้งก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้จะปิดตัวลงส่วนอีกหนึ่งคนก็คือในรายของทางลุคแชมเบอร์ที่ในตอนแรกเขาเองก็ถูกปล่อยยืมตัวไปด้วยเช่นเดียวกันไปอยู่กับทางวีแกนแอตเลติกแต่เจ้าตัวดันไปโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลังทำให้เขาต้องกลับมาสู่สโมสรของเราตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเพื่อเข้ารับการผ่าตัดและใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ในตอนนี้เขาสลัดอาการบาดเจ็บดังกล่าวทิ้งไปได้แล้วจึงมีโอกาสสูงมากที่เขาก็จะต้องถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งซึ่งผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษนั่นเอง ไกเด้กอร์ดอนที่ถูกเรียกตัวกลับมาจากทางนอริชซิตี้ในช่วงต้นเดือนนี้กำลังจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเพียสกล่าว ปีกดาวรุ่งผู้นี้กำลังใช้เวลาในการฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของทางลิเวอร์พูลภายใต้การดูแลของทางแบร์รี่ลิวตัสตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับทางลุคแชมเบอร์ในตำแหน่งฟูลแบ็กที่เขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางวีแกนแอตเลติกแต่ก็ถูกตัดสัญญายืมตัวออกมาก่อนกำหนดหลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลังย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม เขาก็ได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายออกจากทางเคิร์กบี้เพื่อไปหาโอกาสการลงสนามกับสโมสรอื่นต่อไปตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันบ้าง มาหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือตัวของทางอานิตฮัตมุตซาปีกตัวเก่งของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตนั่นเอง แต่แม้กระนั้นตัวของทางมุตซาก็ไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางสล็อตเพราะเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทางเฟเยนูร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเป็นการสวนทางกับทางสล็อตที่ย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง แม้กระนั้นตัวของทางมุสซ่าเองก็กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง8ลูกจากการลงสนาม23นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป6ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก2แอสซิสต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจ้าตัวโดดเด่นอย่างมากมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง4ลูกจากการลงสนาม6เกม จากฟอร์มการเล่นดังกล่าวของเขาก็มาเข้าตาตัวของทางสล็อตเข้าอย่างจังและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตแมกาโต้ก็ระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางมุสซ่าเช่นเดียวกับทางตราหมาลิวที่ก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้ทางสล็อตกำลังมีการดำเนินการอยู่เบื้องหลังในการผลักดันให้ผู้บริหารของสโมสรซึ่งนำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาและรวมไปถึงทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเราให้จัดการซื้อตัวดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเราแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และน่าจะเป็นการเสริมทัพสำหรับช่วงซัมเมอร์มากกว่าก็ตามที ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งนักเตะที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทีมของเราในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นก็คือในรายของทางจอร์เรล ฮาโต้ปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่สามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งปากหลังตัวกลางและรวมไปถึงแบ็กซ้ายอีกด้วย เมื่อเขามีการเดินทางเข้ามาชมเกมในสนามแอนฟิลด์ของเราในนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านคว้าชัยชนะเหนือทางอิปสวิชทาวน์มาได้4-1 และแม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีรายงานข่าวออกมายืนยันแล้วว่าการเดินทางมาของเขาในครั้งนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาเรื่องจะย้ายมาอยู่กับสโมสรของเราเพียงแต่เป็นการเดินทางมาตามคำรับเชิญของทางไรอัน กราเวนแบร์รุ่นพี่ในทีมชาติฮอลแลนด์ของเขา แต่แม้กระนั้นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันอีกเช่นเดียวกันว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เป้าหมายของทีมเราสำหรับการเสริมทัพในตลาดรอบนี้แต่ทางลิเวอร์พูลมีความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางฮาโต้และพร้อมที่จะแข่งขันกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการแย่งลายเซ็นของเขาสำหรับช่วงตลาดซัมเมอร์ต่อไป นั่นทำให้ล่าสุดทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางแอนฟิลด์วอชก็มีการออกมายืนยันถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วยและเขาก็มีการชี้แจงถึง4เหตุผลที่ทำให้เราสามารถจะมั่นใจได้เลยว่าตัวของทางฮาโต้มีโอกาสจะเลือกลิเวอร์พูลมากกว่าจะเป็นทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้น ข้อแรกเลยก็คือการที่เรามีทางจอห์นไฮติงกานั่งแท่นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราณเวลานี้หลังจากเขาเคยเป็นอดีตโค้ชของทางฮาโต้มาสมัยที่พวกเขายังอยู่กับทีมอะคาเดมี่ของทางอาแจ็กซ์และเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้นักเตะรายนี้คว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำอะคาเดมี่ของทางอาแจ็กซ์มาครองได้อีกด้วย ปัจจัยที่ 2 ก็คือตัวของทางไรอัน กราเวนแบร์กที่สามารถจะระเบิดฟอร์มเทพให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้และแน่นอนว่าการที่คุณเป็นนักเตะดาวรุ่งจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใดหากคุณได้เห็นนักเตะรุ่นพี่ประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วมันก็ทำให้คุณมีความมั่นใจว่าหากได้ย้ายไปที่นั่นก็มีโอกาสจะได้รับโอกาสในแบบเดียวกัน หลังจากทั้งตัวของฮาโต้และกราเวนแบร์กเองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น2นักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของทางอาแจ็กซ์ในรอบ6หรือ7ปีหลังสุดเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้การที่ทางกราเวนแบร์กเองได้แสดงให้เห็นไปแล้วว่าเขาเคยตัดสินใจผิดพลาดในการย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกก่อนจะย้ายมาโด่งดังกับทางลิเวอร์พูลของเราจึงคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยหากทางฮาโต้จะเลือกย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ตามหลังรุ่นพี่อย่างทางกราเวนแบร์ก ปัจจัยที่ 3 ก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานได หลังจากตัวของทางฮาโต้ก็ยอมรับเลยว่านี่เป็นหนึ่งในไอดอลที่เขาดูเอาเป็นแบบอย่าง แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของสไตล์การเล่น หากแต่เจ้าตัวก็หวังที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนที่ทางฟานไดทำตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ปัจจัยสุดท้ายหรือข้อที่ 4 ก็คือตัวของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของลิเวอร์พูลของเราที่ในตอนนี้ก็ลงเล่นให้กับทางอาแจ็กซ์อยู่ และมันก็กลายมาเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ตัวของทางฮาโต้สามารถสอบถามถึงสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของการลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเราได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับอีกหนึ่งนักเตะที่ก็ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเอลฮัจจิมาลิกดีอุฟแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรสลาเวียปรากหลังจากมันมีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่าเขาได้ถูกวางเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนของทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเราในอนาคตข้างหน้า ล่าสุดทางยานโลสลาฟทาดิกประธานสโมสรสลาเวียปรากก็มีการออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้อยู่จริง และหากเขาได้รับข้อเสนอเกินกว่า 17 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 14.3 ล้านปอนด์ เขาเองก็พร้อมที่จะพิจารณาการขายตัวนักเตะออกไปด้วย หากลิเวอร์พูลหรือทางเชลซีที่มีการแสดงความสนใจในตัวของทางดีอูฟอยู่ มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ 17 หรือ 18 ล้านยูโร ผมเองก็คงจะมีความลังเลในการจัดการกับเรื่องนี้ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตที่ผ่านมา เพราะเราจะต้องมองในมุมมองของการโปรโมททีมของเรา และรวมไปถึงความต้องการของตัวนักเตะเองด้วย ทาดิกกล่าว หากทั้งสองสโมสรดังกล่าวข้างต้นมีการติดต่อเข้ามา มันก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรั้งตัวนักเตะของเราเอาไว้ เรื่องนี้มันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปนะ เพราะเราต้องยอมรับเลยว่าลีกเช็กและทีมของเราเองก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง ต่อให้มันเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อเข้ามา และพวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเงินให้กับทีมของเรา เราเองก็คงไม่สามารถที่จะรั้งตัวบรรดานักเตะเอาไว้ได้ หรือแม้กระทั่งหากมันจะเป็นทางเรอัลมาดริดเราเองก็คงจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เราต้องยอมรับกันเลยว่าสลาเวียปรากเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเชนฟุตบอลนะ แต่เราไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุด ดังนั้นหากมีทีมระดับหัวแถวหันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะของเรา มันก็คงจะมีอะไรไม่มากนักที่เราจะสามารถทำได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ